ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ วันนี้จะพาไปติดตามดูถนนตั้งแต่อำเภอกุมภวาปีนะครับ มุ่งหน้าไปนู่นแหละครับ กุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอโนนสะอาด อำเภอเขาสวนกวาง Winya เห็นถนนอยู่ช่วงหนึ่งมันซ่อมนะครับ เสี่ยงค่อนข้างจะเป็นอันตรายนะ Winya ก็จะพา FC ไปติดตามดู แล้วขอบอก FC ว่าตรงเนี้ยมันล่อแหลมมากที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนาะ อ่ะ ไปดูช่วงไหนนะครับ Winya เริ่มคลิปตรงเลยโรงงานน้ำตาลเนาะ โรงงานน้ำตาลกุมภวาปีนะครับ ก็ออกจากกุมภวาปีหันหน้าไปเมืองขอนแก่นนะครับ ในด่านนนท์นะครับเนาะพี่น้อง ไปดูซิว่ามันจุดไหนบ้าง ตรงที่จะล่อแหลมที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนาะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ Winya ถ่ายคลิปวันนี้วันที่ 21 นะครับ 21 21 หรือ 22 วันนี้ ไอ้สม
22
วันนี้ 22 ครับ 22 กรกฎาเนาะครับ มาถ่ายคลิปวันที่ 22 ฝนตกนะครับ ฝนตกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากถึง FC ว่าเดินทางในช่วงนี้นะครับ ถ้าใช้ถนนมิตรภาพช่วงระหว่างอำเภอกุมภวา ไปอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ถนนลื่นนะครับ ถนนลื่น ฝนมันตกเยอะด้วยนะครับ ถนนช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เป็นรู้สึกจะถนนมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหนึ่งนะครับ Winya ก็เลยเปิดที่ปัดน้ำฝนหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันลงเม็ดปรอยๆ นะครับ เนี่ยช่วงนี้นะครับ จากโรงงานน้ำตาลออกมานิดนึงนะครับ ที่ก่อนจะถึงอำเภอกุมภวา อำเภอโนนสะอาดเนี่ย ถนนช่วงนี้เห็นไหมครับ ชำรุด คือถนนมันทรุดลงเลยนะครับ นี่เห็นไหม ที่พี่มองเห็นอยู่นะครับ เห็นไหม ช่วงเส้นขาวๆ นี่เห็นไหม เป็นน้ำขังเลยนะครับ ถ้าเกิดเราขับมาเร็วๆ ฝนตกๆ อาจจะลื่นเสียหลักนะครับ ไถลได้ มาปีนเกาะ ถ้าพูดกันตรงๆ ว่าถ้ามันปีนเกาะพลึบขึ้นมานี่ รถจะเสียหลักนะครับ เสียหลักได้ ก็ขอฝากถึง FC นิดนึงนะครับ ว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเลนขวามือไม่เท่าไหร่นะครับ เลนขวามือนะครับ แต่เลนซ้ายที่ Winya วิ่งอยู่ตอนเนี้ยชำรุดมากเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยรถ Winya วิ่งรู้เลยนะครับสายไปสายมานะครับ Winya หันหน้าไปทาง อำเภอโนนสะอาดนะครับออกจากกุมภวาออกมานะครับ แยกกุมภวานั่นแหละนะครับมุ่งหน้าไปกุมภวานะช่วงนี้ คือพูดง่ายๆก็คือ มุ่งหน้าไปทางเมืองขอนแก่นนั่นแหละออกจากเมืองอุดรออกมานะ ช่วงนี้ถนนไม่ดีนะครับถนนไม่ดีมากๆนะครับอยากจะบอก FC ว่าช่วงนี้ฝนมันตกด้วย นะครับ แล้วก็ถนนมันไม่ค่อย จะเรียบสักเท่าไหร่นะชำรุดมากนะครับ เลนสำหรับเลนซ้ายสุดนะครับเพราะว่ารถใหญ่มันวิ่งเยอะเนาะ ไม่ว่ากัน ที่มาวันนี้ก็เพราะอยากจะบอก FC ว่าถ้าใช้ถนนมิตรภาพช่วงระหว่าง อำเภอกุมภวาไป อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนั้น ถนนชำรุดมากนะครับ ขา มุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับ ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะฝากถึง FC เลยเนี่ย Winya รู้เลยขับรถเนี่ย สายยุกยุกยักยุกยักนะครับนะเพราะว่ามันไปปีนถูกไหม มันไปปีนตรงร่องที่มันหนักนะครับตรงที่มันเป็นร่องขึ้นเขาหมายถึงว่า ถ้า ท่านขับรถผ่านที่โคลนเนี่ยท่านจะรู้นะ ว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปที่โคลนเนี่ย ร่องตรงที่รถเราวิ่งไปมันจะ ลึก อีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นขี้โคลนขึ้นมาถูกไหมฮะ ลักษณะเหมือนกันเนาะ ถ้าขับรถมาเพลินๆเกิด ไปปีนช่วงที่มันเป็นร่องอยู่มันจะอาจเสียหลักได้ ถ้าฝนไม่ตกไม่เท่าไหร่ครับเพื่อนเพราะว่า มันไม่ลื่น ถ้าฝนตกแล้วมันอาจจะลื่นได้นะครับนะ มันก็มีช่วงตรงลาดยางนะครับพอ ช่วงเทคอนกรีตเนี่ยก็จะมีชำรุดเหมือนกัน นะครับก็มีชำรุดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะถึงอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่โหมดของ อำเภอกุมภวาปี นะครับ นี่เลยนะ ก็ยังชำรุดอยู่นะครับคอนกรีตตรงนี้ยังชำรุดอยู่เลยนะ ขอบอก FC นิดนึงนะครับก็ยังชำรุดอยู่เหมือนกัน นะครับ ถนนช่วงนี้ นะครับยังชำรุดอยู่ ยังไงขอฝาก FC นะครับถ้าเกิด FC ได้เดินทางมา ถนนมิตรภาพช่วงระหว่างอำเภอกุมภวา มุ่งหน้าไปทาง อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ถนนชำรุด นะครับ ชำรุดมาก ครับ ตอนนี้เข้าเขตอำเภอ โนนสะอาดนะครับ นี่ป้ายนะครับนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูนะถนนยังชำรุดอยู่นะครับขนาดคอนกรีต ก็ยังชำรุดมากเพราะว่า รถเยอะจริงๆนะครับถนนเส้นนี้นะครับรถเยอะจริงๆนะครับ รถเยอะเลยทีเดียวนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฝนตกเนาะฝนตก ฝนลงเม็ดฝนตกเยอะตกแรงมากนะครับ บ้าน Winya ตกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย นะครับน้ำ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาของพี่น้องชาวนา เพียบแล้วนะครับ น้ำเยอะมากปีนี้นะครับ ก็ Winya ว่าจะไปติดตามน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ FC เคยติดตามน้ำท่วมปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ Winya ว่าจะไปดูอยู่ว่าน้ำมันมากแค่ไหน มัน ค่อนข้างจะน้ำท่วมเหมือนปีที่แล้วไหมนะครับนะ ตอนนี้ถึงไฟแดงนะครับไฟแดงอำเภอโนนสะอาดเนาะนะครับเนี่ยอำเภอโนนสะอาดอยู่ด้านนี้นะครับ อำเภอโนนสะอาด ก็ขึ้นกับจังหวัดอุดรธานี อำเภอกุมภวาปี นะครับ ก็ จังหวัดอุดรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เข้าเขตอำเภอโนนสะอาด นะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาสวนกวางนะครับตอนนี้นะ ครับผม ครับ ก็อยากจะให้ FC ชมยาวๆนะครับดูยาวๆไปเพราะว่า ผมจะไม่ตัดคลิปเพราะว่าอยากให้ FC เห็นว่า ช่วงไหนบ้าง นะครับให้ คือถ้า FC ติดตามปุ๊บจะได้รู้ว่าช่วงไหนถนนมันมีปัญหาจริงๆนะครับ ถ้าเราตัดภาพออกไปเนี่ย มันจะไม่เห็นภาพจริงๆนะครับภาพตรงนั้นจริงๆนะครับก็ต้องถ่ายให้เห็นจริงๆแล้วว่าเป็นลักษณะแบบนี้เลยจริงๆนะครับเนี่ยแบบนี้เลย ตอนนี้ออกจากอำเภอโนนสะอาดมาแล้วนะครับมุ่งหน้าไปอำเภอเขาสวนกวางแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านหน้าโรงพยาบาลโนนสะอาดแล้วนะครับ โรงพยาบาลจะอยู่ขวามือ Winya นี่เองนะครับนี่ นะครับโรงพยาบาลอยู่ขวามือนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปนู่นเลย อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ ผมไม่อยากตัดคลิปนะครับ อยากให้ FC ชมยาวๆนะครับว่า ให้เห็นบรรยากาศจริงๆ ให้เห็นถนนจริงๆของถนนเลยนะครับ ให้เห็นภาพจริงๆเลยนะครับ เหตุการณ์จริงๆเลยว่า ถนนมันเป็นยังไงบ้างเนาะครับผม ออกจากโนนสะอาดออกมานะครับ เป็นถนนคอนกรีตเลี่ยมไปเลยนะครับ ตอนนี้เลี่ยมไปเลยนะ เนี่ยสวยงามเลยนะ ช่วงนี้มานี้นะครับ มีชำรุดไหมไม่มีนะครับ ช่วงนี้ออกจากอำเภอโนนสะอาดออกมานะครับ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างอำเภอโนนสะอาดไปเขาสวนกวางเนี่ยมันจะมีอยู่บางช่วงเขตติดต่อระหว่างขอนแก่นกับอุดรนะครับ ตรงนั้น Winya ว่าน่าจะมีการทำถนนขยายถนนหรือว่ายกระดับถนนอยู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามดูนะว่าเป็นช่วงไหนนะครับ ตามดู ก็ยังมีชำรุดนะบางจุดบางที่นะครับเพื่อนๆบางที่ยังมีชำรุดนะครับ นี่เลยเห็นไหมนะครับ เข้าเขตอำเภอ ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอโนนสะอาดอยู่นะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นเขตอำเภอเขาสวนกวางนะครับ เขาสวนกวางขอนแก่นแล้วนะครับ จะเป็นเขตติดต่อระหว่างขอนแก่นกับอุดรธานีเนาะครับเพื่อนๆเนี่ยข้างหน้าเรานี่แหละ ขอฝากถึง FC นะครับ ที่จะเดินทางถ้าใช้ถนนมิตรภาพช่วงระหว่างอำเภอโนนสะอาดอำเภอกุมภวาปีอำเภอโนนสะอาดอำเภอเขาสวนกวางนะครับ ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับ3อำเภอเลยนะครับ มีบางช่วงถนนชำรุด มีบางช่วงทำถนนนะครับเห็นไหมเริ่มเห็นป้ายสีแดงๆแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เริ่มเห็นสีแดงแล้วใช่ไหมนั่นรถคันหน้าเบรกปุ๊บทันทีเลย ก็บ่งบอกถึงว่ามันมีการก่อสร้างถนน หรือมีการทำถนนนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนะครับ ช่องจราจรเห็นไหมเขาบอกให้ใช้ช่องจราจรนะครับ มันแคบขึ้นเห็นไหมลดความเร็วนะครับลดความเร็วนะครับ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะไปดูกันนะเพื่อนๆนะครับ นี่เลย เห็นไหมเขามีลูกศรบอกให้ชิดขวามือเอาไว้นะครับ ชิดขวามือไว้เลยนะครับ ออกจากอำเภอโนนสะอาดมานะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอเขาสวนกวางนะครับ นี่เลย จุดอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม เราต้องไปใช้ถนน เพื่อวิ่งสวนเลนนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ตรงนี้เลยเห็นไหม ทางชำรุดมากนะครับชำรุดมากเลยเนี่ยขลุกขลักเลยนะครับ เขามีการทำถนนยกระดับถนนใหม่นะครับ เนี่ย เป็นวิ่งสวนเลนนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆนะ เนี่ย แคบเลยตอนนี้นะครับ ก็ขอฝากถึง FC ตรงนี้นิดนึงนะครับ ขับรถมาเร็วกลางค่ำคืน ให้ระวังนิดหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะครับ ก็ฝากถึง FC ทุกท่านนั่นแหละครับ ด้วยความปลอดภัยของท่านนะ Winya ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะให้ FC รู้ นะครับว่า ถนนเส้นนี้เขาทำอะไรอยู่ และเขาทำซ่อมอะไรกันอยู่นะครับ เขาฝากถึง FC นะครับเนี่ย ด้านซ้ายมือ Winya ก็คือเทคอนกรีตนะเขาเทคอนกรีตยาวไปเลยแหละนะครับ น่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับน่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ยิ่งฝนตกๆนะครับ ถนนก็ทำ ค่อนข้างจะล่อแหลมนี่เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนาะ เห็นไหมครับตรงนี้เลย ยาวมาตลอดนะครับ ก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับขับรถใช้ถนนร่วมกันเนาะ นะครับ ประมาณสัก2 กิโลกว่าๆนะครับ2 กิโลกว่าๆยาวมาเลยนะครับ พยายามมองแล้วน่าจะเป็นประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับ ก็ เนี่ยตั้ง barrier ไว้ตรงกลางเลยนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับช่วงอำเภอ โนนสะอาดไปอำเภอเขาสวนกวางเขาสวนกวางนะครับ ทำถนนนะครับทำถนนนะครับ นี่เลยยาวเหมือนกันนะครับยาวเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆยาวเหมือนกันเลยนะครับ ยาวเหมือนกันเลยนี่ นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับนะ ฝากถึง FC ทุกท่านที่ ขับรถมาใช้ถนนมิตรภาพนะครับช่วง ถ้ามาจาก ขอนแก่นนะครับก็เลยเขาสวนกวางมานิดนึงนะครับ เลยอำเภอเขาสวนกวางมานิดนึงนะครับก็จะ เจอนะครับ นะครับนี่ก็จะออกแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เอาเพื่อนๆเอาให้เพื่อนดูหน่อยชัดๆหน่อยนะครับนี่เห็นไหม ก็ประมาณร่วม2 หรือ 3 กิโลนะเพื่อนๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับถึงออกถนนจริงนะครับนี่เห็นไหมต้องมาสวนเลนที่นี่นี่ครับต้องมาออกตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมตัวนี้ทำมากเลยเห็นไหม นะครับเพื่อนๆ ก็ขอฝากถึง FC ทุกท่านนั่นแหละนะครับให้ระมัดระวังนิดนึงตรงนี้นะครับ จากนี้ไปน่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรเดี๋ยวหน้าวัดอะไรนะครับประตูวัดตรงนี้ นี่นะครับ วัดหน้าวัดอะไรเนาะนี่ วัดอะไรแสงอรุณนะครับ ตรงหน้าวัดแสงอรุณนะครับ เขตโนนสะอาดนะครับเนี่ยเขตจะเข้าเขตเขาสวนกวางแล้วยังอยู่ในเขตโนนสะอาดอยู่นะครับ ให้ FC ระมัดระวังช่วงนี้นะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆทราบต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันว่าถนนมิตรภาพช่วงระหว่างอำเภอโนนสะอาดไปเขาสวนกวางนี่เป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นยังทำอยู่ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วหรือยังคอยติดตามดูนะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม